ทั้งหมดเนี่ยคือหุ้นส่วนในการพัฒนาพี่น้องสองฝั่งโขงเนี่ยในในสี่ประเทศเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
คือคือมันต้องต้องมองมองแบบนั้นนะถ้ามองเป็นกลไกแข็งๆเอาแต่พลังงานแล้วแล้วมันจะเอาเอาเอาไปให้ใครใช้อะ
อืม
ใช่ไหมเอาไปใช้ทำอะไรมันมีเหตุผลแค่ไหนและมันทำลายความยั่งยืนตรงนี้หรือเปล่า
ค่ะ
ครับ
ค่ะ มีข้อเสนอให้มีการพูดคุยร่วมกันของคณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขงหรือเปล่าคะ
จริงคือจริงๆแล้วข้อเสนอเนี่ยต้องใช้กลไกของกรรมาธิการแม่น้ำโขงเพื่อเอาประสบการณ์ของไทยเราเนี่ย
เป็นข้อเสนอของกรรมาธิการเราป่ะ
ไปแลกเปลี่ยนกับพี่น้องยวนลาวเขมรด้วยนะครับไม่
ค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะกลับมาถามในช่วงท้ายนะคะว่าถ้าอย่างนั้นหลังจากนี้เนี่ยกรรมาธิการชุดนี้จะทำอะไรต่อนะคะ มาที่ทางอาจารย์ประกอบสักนิดหนึ่งค่ะอาจารย์คะอาจารย์ศึกษาในเรื่องของระบบนิเวศเรื่องทรัพยากรในลุ่มน้ำโขง อาจารย์คิดว่าถ้าหากว่ามีการสร้างเขื่อนหรือโครงการต่างๆที่พัฒนา ในอย่างในลักษณะเดียวกันเนี่ยค่ะสิ่งที่เป็นคุณค่าแล้วจะต้องหายไปแล้วกู้กลับมาไม่ได้แล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายสำหรับระบบนิเวศบริเวณนี้คืออะไรคะ
หลักสากลนะครับในการพัฒนาเอาทรัพยากรน้ำเนี่ยมาใช้ประโยชน์ในกรณีนี้เอามาผลิตกระแสไฟเนี่ย
ค่ะ
หลักสากลที่จะต้องพิจารณามีอยู่สามอย่างสามหลัก ข้อแรก จะต้องคุ้มค่า นะครับคุ้มค่านี่ มากกว่าคุ้มทุนนะครับเพราะคุ้มค่านี่ต้องพิจารณาสิ่งที่เสียหายไปเราได้ฟัง ชาวบ้านที่มีวิถีชีวิตทั้งชุมชนทั้งสัตว์น้ำทั้งปลาทั้งทุกระบบนิเวศอันนี้เราต้องมาคิดเป็นมูลค่าทั้งนั้นผมว่ามูลค่าพวกนี้ประเมินไม่ได้เลยนะครับผมว่าไม่รู้จะประเมินเป็นกี่ล้านล้านนะครับไม่ต้องมาพูดถึง แสนล้านนี่ก็เยอะแล้วลงทุนแต่ว่าเมื่อพูดถึงคุณค่าของธรรมชาตินี่ มหาศาลหลักข้อแรกนี่นะครับ อันนี้แม้กระทั่งคิดก็ผิดแล้วครับถ้าใช้หลักข้อแรกนะครับ ผมมีข้อมูลเพิ่มเติมตรงนี้ ในการเอาน้ำมาผลิตกระแสไฟนั้น ระบบที่ถูกที่สุดก็คือฝรั่งเขาเรียกว่า micro hydro ลาวเขาเรียกว่าไฟฟ้าน้ำตกลาวกำลังจะเริ่มที่จะทำแล้ว เหมาะมากครับ ใช้การลงทุนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านต่อหนึ่งเมกะวัตต์นะครับ อันนี้ถูกที่สุดไฟฟ้าน้ำตกนี่เราใช้ประโยชน์จากความต่างระดับเพราะได้พลังงานมากมายใช้น้ำไม่มาก โครงการเล็กๆกระจัดกระจายไปทุกจุดที่ลาวเนี่ยมี สองหมื่น กว่าจุดที่สร้างได้ก็สามารถผลิตกระแสไฟ สี่หมื่น กว่าเมกะวัตต์ได้เลยจากไฟฟ้าน้ำตกเล็กๆเดี๋ยวเราไปซื้อเขาดีกว่าครับ อันที่สองก็คือ เอ่อพอ ลงมาในตอนกลางของลำน้ำนี่เราก็คือสร้างเขื่อนทั่วๆไปที่เราเห็นแล้วก็ผลิตกระแสไฟอันนี้จะลงทุนมากขึ้นหน่อยประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านต่อหนึ่งเมกะวัตต์ ไอ้ที่แพงขึ้นก็คืออย่างปากมูล เพราะเรามาลงในที่ราบมากแล้ว ความต่างระดับน้อยมากใช้ปริมาณน้ำมากขนาดไหน แต่พลังงานที่ได้มันไม่มากนักเพราะว่าสูตรคำนวณพลังงานเนี่ยมันเป็นยกกำลังสองของความต่างระดับ แต่ว่ามันเป็น แค่สัดส่วนธรรมดากับเอปริมาณน้ำเพราะฉะนั้น ปากมูลนี่เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าแม้กระทั่งคิดก็ผิดแล้วที่มาสร้างเพราะว่าโดยธรรมชาติความต่างระดับมันไม่มากผลิตไฟได้ไม่มากอันนี้ลงทุนประมาณหนึ่งร้อย ห้าสิบล้านต่อหนึ่งเมกะวัตต์เห็นไหมเราเพิ่มแพงขึ้นเรื่อยๆตาม ที่บ้านกลุ่มนี่ผมคำนวณคร่าวๆนี่ขั้นต่ำสี่ร้อยล้าน ต่อหนึ่งเมกะวัตต์ คำถามของผมผมก็คือหลักข้อแรกความคุ้มค่าไอ้นี่คุ้มทุนก็ยังไม่คุ้มทุนเลยครับเพราะฉะนั้นเรื่องความคุ้มค่าก็หมดไปตัดไปหลักข้อที่สอง คือ จะต้องให้มีผู้เสียหายน้อยที่สุดในเรื่องการใช้ทรัพยากรเนี่ยเพราะว่าเราจะบอกว่าประโยชน์สูงสุด แล้วเรามาชดเชย ตัดสินใจบนประโยชน์สูงสุดนี้ไม่ได้เพราะว่าคนเสียหายคนละกลุ่มกับผู้ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้น หลักข้อที่สองคือ ต้องให้มีผู้เสียหายน้อยที่สุดกรณีนี้ผู้เสียหายเยอะครับ หลักข้อที่สามเมื่อมีผู้เสียหายแล้วจะต้องชดเชยผู้เสียหายจนเกิดความพอใจเรารู้แล้วระบบบ้านเราเนี่ยในประเทศกำลังพัฒนาอย่างบ้านเราในเรื่องดูแลประชาชนดูแลคนที่ถูกเอาเปรียบนี่ดูแลชาวบ้านเนี่ย น้อยมากเพราะฉะนั้นผมว่าพิจารณาจากหลักสามหลักนั้น ก็ แค่คิดก็ผิดแล้วแต่สุดท้ายที่ท่านสว สุรจิตได้ยกขึ้นมานี่สำคัญมากครับ แม่น้ำโขงเนี่ย ไหลผ่านหกประเทศจีนเขาทำไปก็เป็นเรื่องของเขาเพราะมันต้นน้ำลำธารผลกระทบท้ายน้ำจะน้อยหน่อยแต่ก็ไม่ควรทำแต่ว่าเราไปบังคับเขาไม่ได้ แต่พอมาถึงลาวไทยกัมพูชาและเวียดนามเนี่ยเราคุยกันได้ครับเพราะคนเสียหายที่สุดมากที่สุดคือพวกเรากันเองและเวียดนามใต้ครับตรงนั้นอู่ข้าวอู่น้ำถ้าน้ำเค็มขึ้นมา แปดสิบกิโลแล้วถ้าเราไปสร้างเขื่อนมากๆกักน้ำไว้เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นมาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำของเวียดนามเขาไม่ยอมให้เราทำอย่างนี้ง่ายๆหรอกครับผมคิดว่าประเด็นหลักในการพิจารณา ในการที่จะสร้างอะไรเนี่ยสามหลัก เราต้องเอาใช้หลักพวกนี้มาพิจารณาแล้วก็จะเห็นว่าสอดคล้องกับสิ่งที่พ่อแม่พี่น้องได้พูดทั้งหมดกระทบเข้ามากครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์ประกอบคะถ้าหากว่าพูดถึงเขื่อนบ้านกลุ่มตอนนี้ซึ่งยังไม่มีให้เห็นอาจจะจินตนาการภาพยากถ้าเปรียบเทียบกับเขื่อนที่เรามีอยู่แล้วอย่างปากมูลอย่างเงี้ยพอจะเปรียบได้ไหมคะว่าถ้าบ้านกลุ่มมีขึ้นมาเนี่ยมีข้อมูลบางอย่างที่เคยอ่านแบบผ่านๆบอกว่าเขื่อนที่ตั้งบนลำน้ำโขงโดยตรงผลกระทบต่อระบบนิเวศมันจะรุนแรงมากกว่าเขื่อนในลำน้ำสาขา ความเป็นจริงมันเป็นยังไงคะอาจารย์
อันนั้นก็เป็นเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าแม่น้ำมูลเป็นสาขาของแม่น้ำโขง
ค่ะ
ทีนี้ถ้าทำอะไรก็ตามกับแม่น้ำที่ใหญ่เนี่ยก็ผลกระทบต้องมากกว่าแน่นอนคราวนี้ เขื่อนปากมูลนั้นเป็นตัวอย่างชัดเจน ที่ลักษณะจะคล้ายๆกันคือสร้างในที่ราบแล้วเอากระแสน้ำปริมาณน้ำมาปั่นไฟมันได้ไฟไม่มากเขื่อนบ้านกุ่มเหมือนกันแต่จะร้ายแรงกว่าเพราะผลการศึกษาของปากมูลผลการศึกษาของบ้านกุ่มลุ่มน้ำโขงนี่เรามีอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ เอาละค่ะ แต่ถ้านึกไปถึงย้อนไปที่คุณประสานได้ให้ข้อมูลไว้ว่าจริงๆแล้วการสร้างเขื่อนหรือว่าการรับซื้อไฟตรงนี้ไม่ได้อยู่ในแผน พี ดี พี ด้วยก็เลยยังมองไม่เห็นเหตุผลนะคะที่จะอธิบายซึ่งกันและกันของการที่จะต้องสร้างเขื่อนหรือว่าจะรับซื้อไฟจากลาวที่บริเวณนี้ก็แล้วแต่
บ่อยากให้มีหยังมากั้นมา มามาขวางมันครับแม่น้ำโขงปล่อยให้มันไหลไปตาม วิถีของมัน
เขื่อนบ้านกุ่มนี่ไม่ทราบว่าลงเงินไปกี่ล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับที่จะต้องศึกษาไว้ก่อน
ควรจะชะลอโครงการหรือรัฐบาลจะต้องยกเลิกข้อตกลงต่างๆกับประเทศต่างๆแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้น
ค่ะ ค่ะคุณสุภกิจจากมูลนิธินโยบายสุขภาวะเชิญค่ะ
ครับก็เราก็คงได้ทราบข้อมูลมากขึ้นนะครับว่านอกจากโครงการเขื่อนบ้านกุ่มเนี่ยนะครับซึ่งโดยข้อมูลเนี่ยก็เห็นได้แล้วว่าความคุ้มทุนความคุ้มค่าเนี่ยมันไม่มีนะครับเรามีทางเลือกอื่นที่จะได้ไฟฟ้าในราคาที่ถูกกว่านี้แล้วก็มีผลกระทบน้อยกว่านี้นะครับในด้านหนึ่งเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยอาจจะบอกว่าต้องศึกษาไว้ก่อน จะได้มีเป็นทางเลือกไว้นะครับนิวเคลียร์นี่รัฐบาลก็บอกว่าต้องศึกษาไว้ก่อนลงเงินไปพันกว่าล้านนะครับเขื่อนบ้านกุ่มนี่ไม่ทราบว่าลงเงินไปกี่ล้านบาทแล้วเนี่ยนะครับที่จะต้องศึกษาไว้ก่อน แต่ว่าถ้าเราเห็นประเด็นว่าเอ๊ะมันมีปัญหาตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดินเพื่อที่จะเป็นทางเลือกที่ไม่ถูกเนี่ยไว้ทำไมนะครับแล้วในกรณีเขื่อนบ้านกุ่มก็ยังมีการข้ามรัฐขั้นตอนอีกเนี่ยเราควรจะไปสนใจทางเลือกอื่นๆอีกหรือเปล่าครับ
ครับมีมีข้อสังเกตเพิ่มเติมอีก สองสาม เรื่องนะครับ คือเรื่องแรกเนี่ยเขื่อนบ้านกุ่ม มีกำลังผลิตติดตั้งอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์ แต่ว่ากำลังผลิตที่พึ่งพิงได้จริงๆเนี่ยมีอยู่เพียง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เมกะวัตต์เท่านั้นหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าคิดคิดต้นทุนอย่างที่ทางท่านอาจารย์ประกอบได้เสนอไว้เมื่อสักครู่ผมคิดว่าจะแพงกว่า สี่ร้อย ล้านบาทต่อหนึ่งเมกะวัตต์นะครับอาจจะเป็นพันล้านต่อหนึ่งเมกะวัตต์นะครับนี่ประเด็นที่หนึ่งเอ่อเรื่องว่าคือเขื่อนเนี่ยสร้างมาแล้วแต่ว่าใช้กับใช้จริงๆได้แค่
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังผลิตติดตั้งนะครับ แล้วก็ประเด็นที่สองก็คือว่า เขื่อนบ้านกุ่มในขณะนี้ที่ถูกออกแบบอีกครั้งหนึ่งโดยบริษัทอิตาเลียนไทยกับทางรัฐบาลลาวนี่นะครับเป็นข้อมูลที่เปิดเผยจากทางรัฐบาลลาวออกมาเนี่ย คือออกแบบไว้ใหญ่กว่านี้นะครับ คือเดิมเนี่ยพอพอออกแบบไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เมกะวัตต์แต่ว่าทางทางลาวขณะนี้นะออกแบบไว้ขนาด สองพันสามร้อย เมกะวัตต์คือคือใหญ่กว่าเดิมอยู่ประมาณสี่ร้อยกว่าเมกะวัตต์นะครับคือถ้าใหญ่ใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่า น้ำระดับน้ำของเขื่อนบ้านกุ่ม
ค่ะ
ใหญ่ขนาดนี้จะท่วมพื้นที่ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ด้วยไม่ใช่ท่วมเฉพาะ
อืม
สามพัน โบกนะครับจะท่วมที่เรานั่งคุยกันตรงนี้ด้วยนี่นะครับก็เป็นข้อสังเกตเพิ่มเติมสองเรื่องตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณนะคะที่เราคุยกันด้วยข้อมูลต่างๆที่หลากหลายมากมายนี่แต่โครงการเขื่อนบ้านกุ่มนี่เป็นโครงการที่มาคู่กันกับเขื่อนปากชมอีกเขื่อนหนึ่งซึ่งอยู่ที่จังหวัดเลยแล้วก็มีชาวบ้านจากทางปากชมมาร่วมรับฟังตรงนี้ด้วยนะคะเอ่ออยู่ตรงไหนอะคะ พี่บุญค้ำเหรอคะ ค่ะเชิญค่ะฟังฟังข้อมูลต่างๆนานาที่เรากำลังคุยกันว่าด้วยเรื่องของเขื่อนบ้านกุ่มแล้วคนปากชมว่ายังไงบ้างคะ
ก็ความคิดเห็นก็คือกันกับเพื่อนนี่แหละครับเพราะว่าปัญหามันมีคล้ายๆกันครับ ว่าบ้านหาดคำพี อำเภอปากชม กับมีแหล่งท่องเที่ยวคือกันเนาะครับเป็นแก่ง น้ำจุดที่น้ำไหลเชี่ยวที่สุดครับ ใน จังหวัดนั่นแหละครับเป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่มีชื่อเสียงหม่องหนึ่งของจังหวัดเลยครับ แล้วก็ผลกระทบคันแม่นสร้างเขื่อนเนาะ มันก็สิคือกันนี่แหละครับคือมันสิกลืนเอาแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็วิถีชีวิตที่เฮาหาอยู่หากินตามลำน้ำโขงนี่ไปเบิดเนาะครับเนาะ นี่ก็ ในใจของผมกับบ่อยากให้เกิดหรอกครับคือบ่อยากให้มีหยังมากั้นมา มามาขวางมันครับแม่น้ำโขงปล่อยให้มันไหลไปตาม วิถีของมันแล้วชาวบ้าน ก็สิได้หาอยู่หากินตามวิถี ชีวิตแต่ดั้งแต่เดิมมาเนาะครับ
ค่ะย้อนกลับมาที่ในพื้นที่ที่บ้านกลุ่มด้วยนะคะ ทาง นายกอบตที่หนามแท่งนะคะคุณศิรสิทธิ์ค่ะหลังหลังจากที่ได้ฟังข้อมูลในมิติต่างๆแล้วในฐานะที่เป็นคนในพื้นที่คิดว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมีผลยังไงต่อคนในพื้นที่ที่จะคิดแล้วก็ประเมินสถานการณ์ต่อไปหรือว่ามีความคิดเห็นต่อโครงการนี้ ค่ะเชิญค่ะ
สิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะร่วมแลกเปลี่ยนในเวทีนะครับว่า ในเรื่องของประเด็นเรื่องของเกษตรริมโขงเรื่องของประมงพื้นบ้านนะครับที่จะได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนเนี่ยประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าคนทั้งอุบลเองน่าจะคิดว่าเป็นประเด็นร่วมก็คือเรื่องของ วัฒนธรรมใบตองนะครับอย่างข้างหน้าเราเนี่ยจะมีพานบายสีใช่ไหมครับ ยอดของพานบายสีก็มาจากใบตองซึ่ง หมู่บ้านที่อยู่ริมโขงเนี่ยนะครับก็จะมีมีสวนเกษตรที่ ปลูกกล้วยเนี่ยเยอะมากนะครับในแต่ละวันนะครับก็จะมีพ่อค้าจากจังหวัดอุบลเนี่ยที่มารับซื้อใบตองนะครับแล้วก็ของฝากที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุบลก็คือหมูยอใช่ไหมครับอร่อยมากนะครับแล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าผลกระทบจากการสร้างเขื่อนเนี่ยนะครับว่าสวนกล้วยของชาวบ้านหายไปนะครับ หมูยออุบลราชธานีเราที่ขึ้นชื่อเนี่ยไม่รู้ว่าวัสดุที่จะนำมาห่อหมูยอเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะวัฒนธรรมบายสีที่ที่มีใบตองเป็นองค์ประกอบเนี่ยนะครับผมมองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สื่อถึงวัฒนธรรมสื่อถึงวิถีของชุมชนแล้วก็ คือถ้ามองเรื่องของตัวนอกจากเรื่องของวัฒนธรรมวิถีชีวิตด้านเศรษฐกิจเองนะครับ กล้วยนะครับถือว่าเป็นเป็นพืชที่สร้างรายได้ให้กับชาวบ้านนะครับอย่างมหาศาลเลยครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ได้เห็นความผูกพันและความเกี่ยวโยงเชื่อมโยงกันนะคะหมายพูดถึงเรื่องใบตองกับหมูยอนี่พูดเรื่องอื่นคนกรุงเทพอาจจะนึกไม่ถึงนะคะว่าเกี่ยวกับตัวเองยังไงแต่พูดเรื่องหมูยอกับใบตองแล้วมองเห็นเลยนะว่าเกี่ยวกับตัวยังไง อยากจะให้ทางอาจารย์เรืองประทินลองลองพูดถึงมิติทางด้านการท่องเที่ยวกับพื้นที่บริเวณนี้สักนิดนึงก่อนนะคะเชิญค่ะ
เฉพาะปีที่แล้วนะครับ พูดรายได้ก่อนว่าพี่น้องอุบลราชธานี มีรายได้จากการท่องเที่ยวเฉพาะช่วงเดือนเมษายนนะครับ ผมมีโอกาสได้ไปสัมมนาร่วมสัมมนากับการท่องเที่ยว อุบลราชธานี เม็ดเงินสะพัดยี่สิบล้านบาทนะฮะช่วงสงกรานต์ ยี่สิบล้านบาทที่เกิดจากการท่องเที่ยว สามพัน โบกตรงนี้
มาเฉพาะที่เนี่ยนะคะ
เฉพาะที่นี่ครับ
ค่ะ
อันนี้แค่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะครับ ถ้าไปรวมกับ วิถีชีวิตชาวบ้าน
ค่ะ
พี่น้องบ้านผมไม่มีเงินเดือน ทำนาได้ขายข้าวได้นิดหน่อยเขาอยู่ได้ครับอยู่ได้อย่างมีความสุขอย่างพอเพียง
ค่ะ
เพราะตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมีแค่แหปากเดียวนี่เดินลงไปที่หนองน้ำทอดแห
ค่ะ
ได้ปลามาเลี้ยงครอบครัวได้ทั้งวันแล้วครับ ไม่มีแหผู้หญิง ไป เก็บหอยตามบุ่งตามหนองต่างๆเนี่ยเอามาออมมาแกงให้กับลูกกับเต้ากิน อยู่ได้อย่างอย่างสบาย
ขอบคุณนะคะอาจารย์ค่ะอาจารย์ได้ประมวลทุกสิ่งทุกอย่างให้เห็นในมิติทางด้านการท่องเที่ยวและวิถีชีวิตได้ชัดเจนมากขึ้นค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายคงจะต้องมาถามค่ะว่าท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้เพื่อที่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นได้บ้างเนี่ยค่ะท่านที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ในส่วนต่างๆจะดำเนินการยังไงกันต่อไปคะ
ก็คงคงจะเป็นบทสรุปที่ผมอยากอยากจะเรียนพ่อแม่พี่น้องที่นี่นะฮะ สิ่งที่เรามีหน้าที่อยู่ก็คือว่าหลังจากที่เราศึกษาแล้วเนี่ยเราก็จะนำเรื่องผลการศึกษานั้นเข้าสู่สภานะครับเมื่อสมาชิกวุฒิสภาทุกคนเห็นด้วยเราก็จะเสนอเรื่องนี้ให้รัฐบาล
ค่ะ
เราจะมีข้อเสนอแนะที่ที่ชัดเจนว่าสิ่งอันนี้เนี่ยไม่สามารถดำเนินการได้ด้วยอะไร
ค่ะ
รัฐบาลควรจะชะลอโครงการหรือรัฐบาลจะต้องยกเลิกข้อตกลงต่างๆกับประเทศต่างๆแล้วกลับไปเริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ต้นก็คือต้องถามพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับถ้าไม่สามารถจะทำได้นั้นเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะใช้มาตรการในที่เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของเราก็คือมีการเสนอถอดถอนผู้รับผิดชอบในสิ่งที่เกี่ยวข้องนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นกระบวนการตามกฎหมายรัฐธรรมนูญที่ให้เราทำได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะคุณคำนูนมีข้อมูลเพิ่มเติมมีมุมมองเพิ่มเติมเชิญค่ะ
คือ ผมว่าสมาชิกวุฒิสภาก็ทำได้ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมเห็นว่าส่วนสำคัญที่เราทำได้ดีที่สุดก็คือ เปิดประเด็นเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นสาธารณะขึ้นมา รวมทั้งที่ทีวีไทยทำในวันนี้นะฮะ แต่ว่าชาวบ้านก็คงไม่สามารถฝากความหวังไว้กับเราทั้งหมดได้นะฮะ ผมว่าชาวบ้านก็ต้องรวมตัวกันอย่างนี้ไว้ต่อไป แล้วก็ตระหนักดีว่าการบริหารบ้านเมืองการปกครองบ้านเมืองเนี่ยในยุคสมัยปัจจุบันเนี่ยทำตามอำเภอใจไม่ได้ ที่เขาพูดกันว่าเป็นนิติรัฐเนี่ยก็คือว่า รัฐบาลจะทำอะไรเนี่ยมันต้องเป็นไปตามกรอบกฎหมาย และในขณะนี้เนี่ย เรามีกรอบกฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญใครจะบอกว่าดีไม่ดีอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ย แต่รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยให้สิทธิที่เขาเรียกว่าสิทธิชุมชน ใครจะมาทำอะไรกับชุมชนของเราเนี่ยโดยเราไม่รู้